อยู่ที่ไหนครับตอนนี้
วัดวัดสวัดวัดสำมะโรง
พูดสิ
โอ้โหคุณมาทำอะไรครับเนี่ย
มาไหว้พระมาขอโชคลาภ
มามากี่รอบแล้ว
โอ้ยหลายรอบแล้ว
โอ้
ปีหนึ่งแต่ว่าปีหนึ่งนี่มาแค่รอบสองรอบแต่มาหลายครั้งแล้ว
โหรู้สึกไงบ้างที่มาวันนี้ครับ
โคตรดีใจอ่ะที่มา
แล้วจะกลับมาอีกไหมครับเนี่ย
มาสิต้องมาถูกรางวัลที่หนึ่งก็ต้องมาแล้ว
ต้องงวดนี้แล้วแหละแบ่งหนูด้วยนะ
<laughs> จัดไป
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ
เล่นเสร็จกลับไปหลับ
สวัสดีครับทุกคน
ครับ
ครับโอ้โห
แล้วดูท่าหนูพี่จูนไอ้พี่
พูดดิ พูดดิ
ตอนนี้เรา
เอาเขาไม่ได้ไปถึงนู่นหกโลแล้วก็ล่องกลับมาหรือว่าไงวะ
หกโล
อ๋อ
โอเคจบ
ก็ไปล่องเรือให้พูดอะไรต่อ
ก่อน
ไอ้บอสมานั่งกับพี่เล็กดินี่ ที่เยอะ ไม่หา พี่จูนมา
ไอ้นัทจะวางไงหลัง ต้องนั่งคอม
ถ้าหงายฉันก็ไม่หงายฉันจะคว่ำไปตอนหลังมันหนัก
เฮ้ย
โดนน้ำเย็นแล้วกูยิ่งจะปวด ก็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 
ถ้าทนไม่ไหวก็ต้องลอยลงไปหนึ่งยกหนึ่งยก ยังยังเดี๋ยวก่อน
อันนั้นนั่งนั่งนั่งขึ้นนั่งลงอ่ะ อันนี้นั่งขึ้นมาอย่างเดียว
ตีนจุ่มไปยังเห็นตีนเลย
ไม่พายเห็น
แต่นั้นเรานั่งล่างเห็นไหม
วิแต่น้ำเย็นมาก
นี่ยังไม่ได้ ห้าร้อยเมตร ไม่ใช่อะไรไม่ใช่ห้าร้อยเมตร
น้าถ่ายภาพนิ่งเปล่า เดี๋ยวนี้เขาฮิตด้วยขนตาแบบเนี้ย
ทีนี้มันเป็นโค้ง
อุ้ยนี่เขาแบบโหจะขึ้นไปอยู่บนบ้านต้องปีนขึ้นเนาะ
อ่ะก็หลายตานะ
บาย สั้น
พยายามอยู่พยายามอยู่หน้าเรือเลย
พยายามพยายามอยู่หน้าเรือนะ
ไป โดด
หนึ่ง สองสาม
ไปไวด้วยไปไวด้วย
เราไม่เห็นไหม ไม่จมเลยเนี่ย
หนาวอ่ะตอนแรกอ่ะ พอไปพักไม่หนาวแล้ว ว่างอะไรไม่ว่างเลยอ่ะ
ทำอะไรอยู่ครับ
ทำกับข้าวกำลังทำกับข้าวให้เขา
โอ้โหให้เขาแล้วคุณได้กินไหมเนี่ย
อ่านี่กินกินเบียร์อยู่
โอ้
ยอดข้าวกินยอดข้าวก่อน
ย
เปรียบดังทะเล ฉันคงกลายเป็นเรือ ไหลทิศทางสุดขอบฟ้า กว้างใหญ่ ใคร
รู้บ้างสุดท้ายหนทาง จะร้ายหรือดี มีความหวัง ฝั่งเงินแสนไกล เห็นเพียงแสงรำไรอ้างว้าง จะมีใครสักคน หรือไม่มี หากคืนไหน ไร้ดาว
เป็นหวัดเลยพรุ่งเนี้ย
มึงมึงร้องเพลง perfect ให้กูฟังหน่อยดิเต้ย
จริง
เออ perfect หน่อย
perfect อ่ะ
Perfect
เออร้องให้ฟังหน่อย
พิมพ์ยังไงวะ
P E R F E C T แล้วเต้ยร้องให้ฟังหน่อย
เตอร์ชีแลนด์
เออร้องได้เชื่อพี่ดิเต้ยเก่งอยู่แล้วแหมเสียงสองยังทำได้
เออ เออ
ภาษาอังกฤษแค่นี้
พี่ปั๊มผมไม่คุยกับพี่แล้ว
พี่พูดความจริงเหรอ
มันพิมพ์ว่าไงนะ
P E R ไง
perfect perfect
perfect อ่ะ
ไอสัตว์ยังหันมาถามเลย
ขนาดกูยังรู้เลยว่าเสียงสาม
<laughs> อุ้ยมองเห็นกันด้วยเหรอวะ
อยู่ร้านคอมกับ
เสียง
<laughs>
เราคงเป็นดังเรือน้อยลำหนึ่ง
ไอ้พ่อ
ในทะเลแห่งชีวิตกว้างใหญ่ ฟ้าคลื่นลมซัดมาก็หวั่นไหว